ยาตกานัง ยาตกานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ก็จะสร้างห้องน้ำ สาธารณะเพื่อให้ญาติโยมได้ใช้จ่ายเนาะ ก็ยังขาดเรื่อง โขดหินดินทรายต่างๆปูนซีเมนต์ ในวัสดุก่อสร้างต่างๆ ก็อยากจะขอเชิญญาติโยมทุกคน มาร่วมด้วยช่วยกัน สร้างห้องน้ำสาธารณะให้ญาติโยมที่มาวัด ได้มีห้องน้ำใช้อย่างสะดวกสบาย ก็วันนี้เป็นวัน คล้ายวันเกิดของเราเนาะ สิริอายุวัฒนะ ห้าสิบปี ก็อยาก เชิญญาติโยม มาไหว้ไอ้ไข่ขอพรไอ้ไข่วัดสารลีเนาะงวดที่แล้วก็ มีพนักงานอบต.บางไผ่ ถูก เลขท้ายสองตัวสามเก้า สิบเจ็ดใบ แล้วก็เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสาม ก็มีเซลล์ขายรถยนต์ถูกสิบสองล้านจากไอ้ไข่วัดสารลี ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมากราบสักการะไอ้ไข่วัดสารลีแล้วก็มาร่วมกัน สร้างห้องน้ำเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่สาธารณชน หลวงพ่อครับ อ่าคำว่าสร้างห้องน้ำเนี่ยมันเป็นการปลดทุกข์ ผู้ใดที่มีทุกข์ไว้เนาะเราก็มาสร้างห้องน้ำร่วมกันเพื่อจะได้คลายทุกข์ต่างๆที่เกิดขึ้น เราเข้าใจว่าช่วงนี้เศรษฐกิจภาวะของ เชื้อไวรัสโควิดทำให้เศรษฐกิจซบเซาลงทางวัดก็ได้รับผลกระทบอยู่พอสมควร ปกติก็จะมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าช่างค่าวัสดุก่อสร้าง ช่วงนี้ก็จะลำบากก็น่าจะแทบทุกวัด ฉะนั้นจริงๆเราก็มีความตั้งใจอยากจะให้ห้องน้ำนี้เสร็จแต่ก็ยังขาดเรื่องทุนทรัพย์ต่างๆแล้วก็วัสดุก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้างก็ดีปัจจุปัจจัยต่างๆก็ดีทางวัดเรารับหมดเนาะกวดหินดินทรายอิฐมงอิฐมอญหลังคงหลังคา เราเรารับทุกอย่าง ถ้าท่านใดมีความปรารถนาอยากร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำเพื่อปลดทุกข์ให้กับ ทุกๆท่านก็ เรียนเชิญเนาะมาร่วมกันทำบุญที่วัดสารลีตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี อยู่สะพานพระรามห้าอยู่ในซอยวัดสังฆทานเนาะ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ข้างล่างเราเราลองไหมหรือไม่ลอง เราเทเลย
ร้อยไม่ได้ครับมันก็จะเป็นตรงนั้น ประมาณนี้
เทเทลงไปเลย แล้วตัวอื่นตรงนู้นนะ
มีแค่มองแค่นั้น
ข้างข้างล่างเราจะลองพื้นไหมหรือ ไม่ลองเทเทเต็ม
ไม่ไปเลยนะครับ
เอางั้นเลยนะ
ครับผม
หลวงพ่อใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ อ่าตอนนั้นช่างมาตีราคาประเมินไว้ที่สี่แสน อย่างเงี้ย
เป็นห้องน้ำกี่ห้องฮะขนาด
หกห้องตรงนี้เป็นห้องน้ำหกห้อง
หกห้อง ชายสามหญิงสามอะไรเงี้ยฮะ
อ่าชายสามหญิงสามจริงๆผู้หญิงจะมี สองห้องอีกห้องหนึ่งเป็นห้องนิการ
อ๋อ
เป็นห้องนิการนี้
ครับ งบประมาณก็ประมาณ
สี่แสน
เอาล้อ